ลิน ลินลินลินโหยัดแม่หายใจอย่างดังที่วางเร็ววางเร็ว มิงกี้
เปิดกล่องแป๊บ
วาง
ลินเหรอ
ลินลิน
โดนแล้วอีกแล้ว
เฮียกูจะโดนเฟียวนะเนี่ย หายใจโคตรดังเลย
โอ้โหกล่องเหลือง
ไม่มีรูน
ให้มันเหลืองก็วางใจได้แล้ว
ใจดอ
ลินเก๊แล้วตอนนี้ ใช่เหรอ
อืม
อินเกที่ไหนแล้วพี่
ลินเก๊ไม่มีรูน
นี่กล่องเขียวกล่องเขียวพี่เอก กล่องเขียวกล่องเหลืองอยู่ตรงสี่แถว นะสี่แถว
ไปเกิน
กล่องพยาบาลเขียวนะ ใครจะเอา
เด็ดเม้นต์อ่ะ ไม่ไม่ไม่
พี่มิงคีล้มอย่างไวแล้ว ทดมาทดมา
วิ่งยาวๆไปเลย วิ่งยาวๆไป
วิ่งยาวๆรถเปิดกล่องแป๊บ
มีนี่นะ แลนคอ
ไม่พอเอ้ยอย่าตามมาดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไฟฉายม่วงไฟฉายม่วงไฟฉายม่วง ทุกก้อนทุกก้อน
ไอ้เหี้ยเครื่องจะเสร็จอยู่แล้ว มันพังเครื่องนะ เพิ่มไปซ้ำก่อนได้ปะตรงตรงที่พี่วิ่งมาในแมททึบ
อืม มันเฟดหาผมแน่เลยพี่ ใช่หาผม
มันเก้าสิบเจ็ดแล้ว มันมาไอ้โทษ
กล้องเหลืองกล้องเหลือง
มันกลับไปเครื่องนู้นแน่เลย
โทรตามเครื่องให้
เชี่ยเอ้ยตกใจเลย ทำได้ทำได้
มึงปั่นนะกูเลยโทษมึงไปไหน
ไม่มันมาแค่ตีเฉยๆ ตีเฉย
มันกลับไปมิงกี้ถ้าไปอยู่นู่นมันกลับไปแล้วนะ
ๆเออ
กล้องเหลืออีกสองกล้อง
มานี่แล้ว ไม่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 หามิงกี้เลย
โอ้ แน่จริง
มิงกี้เนียนๆไว้เนียนๆไว้น่าจะเฟดมานี่ มา
ๆเอ้า
ทำได้
เมื่อกี้ทำได้นั้นน่ะ
มันเลือกใคร มันจะเอาใครกันแน่วะ
มันหลอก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 
เมื่อกี้ปั่นได้
โอ้โห
มาเฟิร์น
ปั่นอยู่
ไอหมอนี่มัน
สวย
ทดปั่นอยู่
ก็เฟดแม่นเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้ เฮ้ย
ปัดเครื่องอื่นก็ได้เฮีย
อยู่ยี่สิบรอบไปแล้วมั้งเนี่ย
มันตามโทษ เรียบร้อย
แกะนะ
เอาพี่มิกกี้แตก
เพิ่มความตื่นเต้น
เฮ้ยเฮียแล้วกูเลยทศไอ้เฟิร์นเย็ดโดเอาเลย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 ช่วยกันเลยช่วยกันเลย
พี่มิงกี้ช่วยยังอ่ะทศ
ทดครบอยู่
พี่มิงกี้ไปช่วยปะ
ยังยังทดครบอยู่ พี่มิกกี้อาจจะน่าจะใจเย็นนะ
กำลังกลับไปกำลังกลับไปกำลังกลับไป เฟิร์นมาได้นะ
เพิ่มความตื่นเต้น
โทษ เรียบร้อย
ทศไม่โจ๊กเลย
แย่ละ
แย่เฮียอะไร อะไรคือแย่ ต้องแย่ด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
ไม่อยู่กับใครอ่ะ
เฟดเฟดมันเฟด
น่าจะมาพี่แหละ ไม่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 
อยู่แถวเนี้ย
ข้านออกไปหน่อยดิทศ
ได้ได้ได้รถครบอยู่แล้ว
เฝ้า
พี่ปั่นล่อได้ปะ ทศลุกไปยังอ่ะ
รถไม่มีลุก
กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วนะกลับมาแล้วนะ
กลับกลับมันกลับนะมันกลับหานะ
มีสามเครื่องใกล้เสร็จสามเครื่องเลย ชิปก่อนชิปก่อน
เอ้า
ทดปั่นได้
ปั่นละรถปั่นละ
มันมานะบ้านฟ้า
ได้ใครวะน่ะ
เฮ้ยมาหาโทษ
ไม่มาไม่มาไม่มา
ตายยากละ ไอ้โดนหลอก
มันไม่มีสไตเดอร์นะพี่
ใช่ใช่ไม่มี
ไม่มีนั่นมันเฟดแมน สีเขียวแน่เห็นรอยเท้า
โอ้โห
ไม่เอาอะไรเลยอายุน้อย ไม่ทันหรอกจ้ะอีอี
แปลกนะทศว่า
เมื่อกี้เอาออกซ้ายไปหน่อย ไปทางเราที่เราโดนแขวนอะวิ่งไปทางนั้น
ไม่ใช่ทศว่าไม่
โอ้โหแต่ยากไปแล้ว
อันไง
ไม่ต้องรีบวิ่งเข้าไปไม่ต้องรีบวิ่งเข้าไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เนียนๆไว้อย่าให้เขาเห็นพอ เออ เพื่อนมันมีลุกอยู่แล้วไม่ต้องรีบเข้าไปพี่ปั่น
พี่มิงกี้ปั่นก็ได้นะ มันมีเครื่องหนึ่งกับทาง
อืม
มิกกี้ระวังโดนฟรีนะ
ขวาเดี๋ยวผมลุกเองดึงให้
ใช่ใช่
เฮ้ยเฟดมาหันหน้ามิงกี้เฉยเลยว่ะ
ของจริงอะ
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
เห็นเปล่า
เห็นได้ไง ว่ามิงกี้นั่งแอบตั้งนาน
ที่มิกกี้เนียนหรือเปล่าเอาดีดีกว่า
ไม่เฟดก็มาเหมือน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 แบบว่ากลัวตาดำมองเหมือนจะมาหากูแต่หันหันกลับไปมองมิงกี้อ่ะ
เจ็ดกัน
ก็เห็นนะถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมีของก็คือแบบ
หันกลับไปมองทำไมวะ
มองแม่โบ
เรียบร้อยล้มหมดแล้ว
ใช่ไม่ใช่กูสงสัยว่าทำไมต้องหันไปมอง มานี่
<laughs> นั่งทำไมวะนะ
มานี่ไอเฟิร์นมานี่
โอเค
เอาไอ้เหี้ย
อะไรวะตายยากแล้ว ไม่ติดสองทีเลยเนี่ย
เจ็บเครื่องเดียว
ไล่รถอยู่อ่ะมึงว่ามึงว่าไงอ่ะไล่รถอยู่แต่มาวิดคามานี่อ่ะมึงว่าไงวะ
ใช่
หลุดป่ะถ้ากูบล็อกอ่ะ
บล็อกหลุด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 พี่มิงกี้
ไฟฉายไฟฉายม่วงไฟฉายม่วงไฟฉายม่วง
สวย
กลางแมปกลางแมป
ไปลุมฮิวไปลุมฮิวลุมอะไรกันเลย
ได้ใครวะ
เอ้า
โอ้โหมิงกี้ตายไรสัตว์
ตายอะน่ะ
เฟิร์นวิ่งไปหายทศปะ
ทดฮิวอยู่
ไปฮิวกันปะ
อาม
ผมเสร็จแล้วผมมีเข็ม
น้องแม่ขอดู
อาร์มขึ้นไปดูน้อยแม่ก่อนไป เร็วๆ มาพี่รถเหลือง
ลากก่อนลากฉีกไปได้ปะ
ไม่น่าจะไล่หรอก
เก็บเครื่องเหลือง
มองอะไรอะ
เครื่องรถเหลืองเครื่องรถเหลือง
ลากออกมาแล้ว กูโดนทีหนึ่งด้วย
โอเคโอเครถเมล์ใช่ไหม
สุดยอดเฟิร์นตัวเนี้ยกูบอกเลยโคตรเก่งเลย
กลาง
เสร็จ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 
เก่งจัด มหาเทพเวลบิกยิ่งกว่ามหาเทพเวลบิก
เฮ้ย ดีวอกโอริกี้ปะเนี่ย
กูแลนคอ
ลิกกี้ลิกกี้โอ้โห
เออว่ะพี่
กูติดแลน
แรง
เล่นคอ
คอนะ
ขอ
เนี่ยว่ะลืมตายแล้วใช่ปะ
เปิดยังประตูนั้นอะ
ก็มันโอ้โห
ตัววันด้วยวะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตัวโดนเองเลย
ไม่น่าทันปะ
มันมา
แล้วผมลุกไปแล้วด้วย
ไอ้โดนมีลุกเปล่า
ทนไม่มี
ไม่มี
พี่อะโนวันอยู่ตรงนี้พี่
เปิดประตูออกเลย
ไล่ใครวะ เอาผมเอาผม
น่าจะไล่พี่น่าจะพี่
ใช่เหรอ
โอ้โหกูกดตายยากแล้วไอ้สัตว์
พามาหน่อยทศ พี่นี่
มีลุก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 
ลุกเองวะโอเคโอเค
โดนคามไปเลยคามไปเลย
พี่เห็นพี่เห็นโนวันปะ
แต่โคบยังไม่เต็มนะโคบยังไม่เต็ม
อยู่ตรง
กูไม่ทนละ
ต้องเปิดลุกเองแล้วออกเลย
ปิดโปรไฟล์เหรอ่ะเก็บลิงก์ stream ไว้หน่อยเก็บเป็น ไอ ดี นะ
เอ้า ขอพามาแขวนตรงนี้
เราช่วยมันหน่อยเราช่วยมันหน่อย
เชี่ยเฟดมาที่เดิม อย่าพึ่งนะพี่ผมถอดเราแท่นก่อน
เพื่อมาพี่
เชี่ยมาหาโนวันผมวะรู้ได้ไงวะ ดึงเลยดึงเลยไอ้กลับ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 
ประตูออกเลยนะ
น่าจะตายอ่ะ รู้ไหม
กูกดตายยากอีกแล้วไม่ติดอีกแล้ว ช่วยมาเลยช่วยมาเลยเอารอดเอาออกไปรอดสองพอ
มันไม่ไอ้นี่เหรอโมลีวะ
ไม่ใช่ timing หรอกผมว่าแปลกผมมองว่าแปลก แทบทุกช็อตเลย
ไม่ไม่โมลีวะ
ผมมองว่าแปลก เฟิร์นเนียนๆไปเฟิร์นเนียนๆไว้เนียนๆไปไม่ต้องวิ่งเออเนียนๆไว้แล้วค่อยนั่งย่อมานั่งย่อมาหน้ารถอ่ะวิ่งเออไอ้ทศวิ่งออกไปเลย
อุ้ย
เนี่ยแปลกปะทุกคนไอ้ทศมาช่วยกูเลยแปลกปะ
บอลโล่ป่ะน่ะ
หายากเหรอ
ถ้าบอลโล่รอดนะ
ไปมึงวิ่งออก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 ไป
มีแทงอ่ะแต่ว่าแต่แทงแทงทศหายนี่เพราะว่าดึง
อืม
ใช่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 มึงรีบมาไอ้ทศ
ทางหมด
ทันทันมันเพิ่งเฟดมันเพิ่งเฟดมันเพิ่งเฟดทันทันทัน
เออมาดิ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 มาไปดิ
ยิงผมได้ปะ
กูยอมโดนมาลีให้ โอ้โหไอ้เหี้ยอุ้มมึง แปลกโคตรแปลกเลยเก็บลิงก์ stream มันไว้ให้หน่อยมิงกี้เนี่ยให้ปอนลองส่งดูถ้าไม่โดนก็ ไม่ว่าอะไรครับไม่เป็นไร แปลกดีครับ เกมที่ที่ผมบอกว่ามิงกี้แอบอยู่ตรงบ้านฟ้า เออเกมที่ผมบอกว่ามิงกี้แอบอยู่ตรงบ้านฟ้า แล้วเขา fade มาหาผมผมเอาตาดำมอง เขา fade มาตรงบ้านฟ้าปุ๊บเขาหันกลับไปหามิงกี้ที่นั่งเนียนอยู่ที่ผมถามว่าทำไมถึงต้องหันไปหามิงกี้ด้วยมันแปลกแล้วก็ ตรงหน้าประตูที่มิสเตอร์ไรเฟิล นั่งแอบอยู่ตรงรถเหลือง ที่ผมบอกมันห่างกับจุดโทเทมไฟนะที่ผมบอกให้เฟิลนั่งเนียนไว้ fade ไปตีเฟิลเฉยเลยนะครับเดี๋ยวดูนะ ที่ผมสงสัยคือ อ่ะนี่นี่นี่ นี่นี่ทุกคนดูนะเนี่ยมิกกี้นั่งแอบอยู่ตรงนี้เห็นป่ะอ่ะไม่แบบว่านั่งแอบโดยไม่ต้องมองเพราะเพราะให้แอบให้เนียนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดูนะ เนี่ยผมตาดำมองเนี่ย fade ถ้า fade คือต้อง fade มาหาผมเข้าใจป่ะแต่ปุ๊บพอดู fade fade มาปุ๊บแต่ตัวหันกลับไปหามิกกี้ที่นั่งเนียนอยู่นี่คืออะไรหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วนะ หนึ่งแล้ว เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย fade มาหาผมปุ๊บผมเอาตาดำมองแต่ทำไมต้องหันกลับไปหามิกกี้ที่นั่งเนียนอยู่หนึ่งละหนึ่งละหนึ่งละที่ผมสงสัย เห็นป่ะที่เฟิร์นร้องว่า fade แม่นเล่นเล่นเก่งแล้วก็อีกช็อตหนึ่งก็คือ ที่ผมที่ผมมองอีกช็อตหนึ่งก็คือตรงนี้ อ่ะนี่ตรงนี้ ดูนะผมบอกให้เฟิร์นเนียน ช็อตเนี้ย ไอ้ทศอยู่ตรงหน้าประตูไอ้ทศมีแทงหลังเฟิร์นไม่มีแต่วิ่งออกไปพร้อมกันอย่างนี้ไอ้ทศอะวิ่งเลยไปแล้วแล้วผมให้เฟิร์นนั่งเนียนอยู่กับที่อย่างน้อยๆก็ต้องเห็นรอยเท้าไอ้เฟิร์สไอ้ไอ้ทศแล้วก็ได้ได้ยินเสียงร้อง เข้าใจป่ะ
เจอแฮกอีกแล้วหรอครับพี่เอก
ได้ยินเสียงร้อง <laughs> จารย์โน้ตขอบคุณสามสิบห้าเดือนขอบคุณครับนะต้องเห็นได้ยินเสียงร้องของไอ้ทศแล้วก็ต้องเห็นรอยเท้าที่ทศวิ่งไปไม่ใช่ไอ้เฟิร์นนั่งเนียนอยู่แล้วจะ fade มาตีมันได้ง่ายแบบนั้นไม่ใช่นะครับดูนะ อ่ะดูนะ วิ่งไปพร้อมกันตีคู่ไปเลยตีคู่ไปเลย แล้วไอ้ทศวิ่งผมบอกให้เฟิร์นเนียน ของจริงอะ ของจริงอะ แล้วดูจบเกมนะครับชื่อนี้นะไอ Shadow Whisper อะไรเนี่ยทุกคนดูนี่นะ ไอเฟิร์นยังร้องทุกคน ดู ใส่ perk อย่างกาก โอ้โหเฟดเป็นยอดมนุษย์เลย ดู ผมอ่ะส่งไปให้น้องนะครับเนี่ยมันไปใช้ชื่อนี้อยู่นะ มันใช้ชื่อนี้อยู่นะ เนี่ยชื่อมันเนี่ยผมส่งมาให้น้องให้น้องส่งเรื่องลองส่งเรื่องแจ้งแบนดูว่าเฮ้ยมึงเก่งเกินคนแล้วอะไรเงี้ย ผลตอบสุดท้ายก็คือ เปลี่ยนชื่อหนีไปแล้วครับ โดนผมอีกแล้วหนึ่งคนนะ ดักได้ ดักฆ่าได้เล่นลินได้ไม่กลัวไม่เคยกลัวอยู่แล้ว แต่ถ้ามึงแฮก ก็เรียบร้อยซื้อเกมใหม่ นะ เออซื้อเกมใหม่นะไม่แพงหรอกร้อยสามสิบกว่าบาทซื้อไปเรื่อยๆแล้วดักมาดักเรื่อยๆทำทำเรื่อยๆอย่าเลิกทำทำแล้วมาดักผม นะบางจังหวะผมดูออก ทำเหมือนเดิมเช่าเหมือนเดิมแล้วมาดักผมเหมือนเดิมเล่นลินเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวก็โดนเหมือนเดิมเออแค่นี้พออีกอะนะ ง่ายๆไม่ต้องแบบไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะง่ายๆเลยทำเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม แล้วก็แฮกเหมือนเดิมมาดักเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวก็โดนแบนเหมือนเดิมเข้าใจปะเพราะนั้นอย่าห้าวเล่นทั้งทีอ่ะอย่าแฮกเออกันเลอะเทอะธรรมดาพอธรรมดา เข้าใจปะขอแบบธรรมดา soft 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 พอแบบเล่นแบบธรรมดาโดยไม่ต้องแฮกไม่ต้องเอาเปรียบคนอื่นเขาอะเข้าใจปะเล่นมึงเฟดอย่างนี้ใครเขาจะไปจุกมึง เนี่ยแต่ผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช็อตเนี้ยคือที่ผมสงสัยสงสัยที่สุดแล้วก็คือช็อตช็อต ช็อตที่มิงกี้ เนี่ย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 ผมบอกให้มิงกี้เนียนนะเว้ย เนี่ย นะมัน fade ไล่ตีเฟิลอยู่นะเนี่ย ผมบอกให้มิงกี้เนียนเนี่ยมิงกี้เนียนแล้วเนี่ยเรายังเห็นหน้าจออยู่เลยเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยมิงกี้ยังนั่งเนียนแอบแอบอยู่เลย เนี่ยนั่งแอบอยู่เลยแล้วเดี๋ยวดูช็อตเนี้ย fade มา fade มาหาผมผมเอาตาดำมองแต่ทำไมต้องหันกลับไปหามิงกี้ที่นั่งเนียนอยู่ด้วย งงวะเนี่ยช็อตเนี้ยที่ความผมสงสัย เนี่ยเลยช็อตนี้เลย ช็อตนี้เลย เนี่ยแล้วผลสุดท้ายก็อย่างที่เห็น ไป
อ้าวมีข้าวกินไหม
นี่ขึ้นไปดูบนเลย เรียบร้อยครับอีกหนึ่งไอดีอืม สบายสบายเพื่อนเลย